กำหนดจัดการฝึกซ้อมแผนปฏิบัติการในสถานการณ์คนร้ายใช้อาวุธปืนกราดยิง ณ ศูนย์การค้าเอเชียทีค เดอะริเวอร์ฟรอนท์ เขตบางคอแหลม โดยมีการนำระบบบัญชาการเหตุการณ์ Incident Command System หรือ ไอ ซี เอส มาใช้เพื่อช่วยให้การเผชิญเหตุไม่เกิดความสับสน การปฏิบัติการและการให้ความช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเป็นไปอย่างมีขั้นตอนและมีประสิทธิภาพ
สำหรับการฝึกซ้อมในวันนี้กับผมขอเปิดการฝึกซ้อม โครงการระดมทรัพยากรในพื้นที่เพื่อพัฒนาความพร้อมทางการแพทย์ในเหตุสถานการณ์สถานภัยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้
ครับขอบคุณท่านรองปลัดกรุงเทพมหานครนะครับ
โกดัง ขณะนี้เกิดเหตุฉุกเฉินภายในศูนย์การค้า ขอให้ลูกค้าทุกท่านอพยพออกนอกพื้นที่โดยเร็วที่สุดค่ะ
ทราบทราบ จักรพลศูนย์หนึ่งจากเดลต้าศูนย์หนึ่งวสองเปลี่ยน หน้าโกดังห้าแนวขั้นบาโวเปลี่ยนแนวขั้นบาโวหน้าโกดังห้ามีผู้บาดเจ็บประมาณสิบรายขอสนับสนุนเจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บเปลี่ยน
ผู้ประสบ
ขอบอกเคลื่อนย้ายเคสแดงหนึ่งเคส
เดี๋ยวเคลื่อนย้าย เดี๋ยวถ้าจะเคลื่อนย้ายอย่าแจ้งผมนะครับ นะครับพี่แถวนี้นะไปโรงพยาบาลสุขสวัสดิ์พี่คันแรก